วนาคราชพญาศรีสัตตบรรณาคินีขออัญเชิญองค์พระยานาคานาคีศรีอุดมศักดิ์พร้อมรักบริวารทั้งหลายเอหิเอหินาคานาคีนะมามิมานะโมพุทธายะนะมะพะทะโอมขอจงเสด็จมา นาคาลบัดนี้นี่ก็ข้า ถึง สุปัญชนะสัมปันนังสาเรนังโภชนานังอุทกังวรังปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องบูชาพริยกรรมยาคาพิธีตามพิสัยจารีตโบราณปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ข้าพเจ้าได้มาโดยบริสุทธิ์มิได้ช่อโกงช่อฉนผู้หนึ่งผู้ใด ข้าพเจ้าจัดหาเครื่องสังเวยบูชาทั้งหลายทั้งปวงนี้อันมีบายสีมงคลต่างๆอาหารหวานข้าวผลหมากหลากไม้มงคลเครื่องพิยกรรมทั้งปวงณเบื้องหน้าบรมพิธีนี้ถวายแด่ผู้มีพระคุณผู้ทรงบันดาลความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าสายบุญสายญาณสายบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ได้อัญเชิญเสด็จมาในวันนี้และพระองค์เจ้าที่เจ้ากรุงพาลีองค์ต้นองค์บารมีที่เอ่ยพระนามก็ดีมิได้เอ่ยพระนามก็ดีข้าพเจ้าขอประกาศน้อมถวายเครื่องบูชา ตามโบราณจารีตของอิสรานุภาพจงบันดาลปันสิทธิประสาทพรแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายหากมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องขอครูโปรดเมตตาบันดาลประทานพรให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายดอกไม้มงคลน้ำมันเครื่องหอมและเครื่องสักการะนี้ตลอดจนถึงกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอจงสำเร็จแก่องค์เทพบุตรเทพธิดานาคราชตลอดจนถึงนาคราชทุกหมู่เหล่าจงรับและประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปมีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีและสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้จงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าสายบุญสายญาณสายบารมีลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่ฤาษีสมิงพรายดาบทจันทโชโต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดปัจฉิมัสมิงติสาภาเค สันตินาคามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุขีนาจะอางัสสะปสิทธิลาโภ อางัสสะปสิทธิราโภ อางัสสะปสิทธิลาโภ สาธุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ อิทังภะลา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
มังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติ
คัจฉามิ